Join Join ก็คือต่อเส้นครับ นี่ จอยรู้สึกจะต้องใช้กับ polyline นะ ไอ้สีน้ำเงินเนี่ยไม่มีปัญหาละจอยกันละเนาะไอ้สีเหลืองเนี่ยต่อกันละ เห็นไหมอันนี้คือขวามือนี่คือเสร็จแล้วนะ นี่เป็นชิ้นงานที่ต่อกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่ซ้ายมือเนี่ยเส้นไม่ต่อกันเห็นไหมเพราะนั้นเราจะจอย เราจะให้วงถัดจากสีน้ำเงินเนี่ยเป็นวงสีเหลือง ถูกปะ เพราะนั้นเรียกคำสั่งจอยมาคำสั่งจอยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ นี่หน้านี้หันเห็นชัดเลยอยู่ตรงนี้อยู่กับเบรกอยู่กับทิปอยู่ตรงนี้จอยอยู่ตรงนี้ เลือกสีเหลืองก่อนเพราะตัวนี้เราต้องการให้สีเหลืองเป็นต้นเรื่องของการจอย นะเสร็จแล้วไปคลิกเส้นแดงเส้นน้ำเงินแล้วก็เส้นชมพู ครบแล้วก็ enter เห็นไหมเส้นจะกลายเป็นสีเหลือง แล้วมันจะกลายเป็นเส้นเดียวกัน นะตะเกียบมันคนละเส้นนะเห็นไหมสีเหลืองเส้นหนึ่งสีแดงเส้นหนึ่งสีเขียวเส้นหนึ่ง สีชมพูเส้นหนึ่ง นะวงถัดมาเป็นสีของชมพูเนาะเพราะนั้นเรียกคำสั่งจอยเลือกชมพูก่อน แล้วก็เลือกสีอื่นตามมา เสร็จแล้ว enter นะวงถัดไปเป็นสีเขียวเลือกเขียวก่อน เลือกเส้นอื่นตามมานะต้องเลือกบนเส้นเนาะไม่โดนก็จะมีปัญหานิดนึง enter เห็นไหม เส้นสุดท้ายเป็นสีแดงเลือกแดงก่อน เลือกสีอื่นตามมา แล้วก็ enter นี่ เช็คงานดิ มันต่อกันหรือเปล่าวะ ล้อม window เลยเห็นไหม แสดงว่ามันต่อกันหมด นี่คือจอยนะครับอาจจะนานๆใช้ทีนะจอยเนี่ย